อ๋องานมีคนมารอฟังเรื่องขึ้นศาลอยู่เนาะคือวันนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพราะว่า วันนี้ ผมยังไม่ได้ประสานเพราะว่า ผมไปงานที่กรุงเทพแล้ววันนี้ศาลแล้ววันนี้ทนายผมเขาก็เป็นคนไปคุย ทนายไปคุยเอง
เฟซบุ๊กเนาะ
แค่ส่งเรื่องราวไปแล้วก็ตัดสินใจผ่านโทรศัพท์แต่พรุ่งนี้ผมไปเอง มือบาบิก ลงพื้นที่เองขึ้นศาลเองมืออื่นอาจจะได้ขึ้นบัลลังก์ มืออื่นอาจจะได้ขึ้นบัลลังก์ บอลได้สดขาเลยวันนี้มาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวทำไมรู้ว้ายไปละ
มันใกล้อะไรมันใกล้หน้าหนาวแล้วไงมันใกล้หน้าหนาวแล้ว นั่นแหละทุกคนก็เลยจะพูดว่า วันนี้อัปเดตคือ ก็แค่ไปบอกเจตนารมณ์แหละว่าชัดเจนว่าเราไม่ได้มีการประนีประนอมนะเพิ่นกระสือกันไปประนีประนอมอะไรพี่น้องเฮากับบ่ได้ประนีประนอมอย่างเพราะเฮาก็เอาตามนี้เพราะเฮามาไกลขนาดนี้แล้วเรามาชัดเจนขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ได้ประนีประนอมอะไรกับใครเราก็เอาตาม ที่ศาลท่าน เห็นความสมควรนะครับพี่น้อง ความถูกต้องความยุติธรรมก็อยู่ที่ศาลเพราะแล้วเราเคารพศาลการตัดสินทุกครั้งนะครับเพราะแล้วพรุ่งนี้ มันไม่จบง่ายนะเรื่องนี้บอกไว้ก่อน มันยังอีกหลายขั้นตอนอยู่แต่ว่าขั้นตอนพวกนี้คือเป็นขั้นตอนที่น่าจะ โจทย์ และพยานอย่างก็จะเอาตั้งคนก็จะพยานมากแต่ว่าสำหรับข่อยว่าพยานอย่าง สำหรับข่อยคือเอาตามเอกสาร แค่นั้นพอไม่มีพยานไม่ต้องใช้พยานอะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงอะไร แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วย บอกตรงว่าใช้ชีวิตปกติมากกินข้าวอิ่มนอนหลับมากแต่แฟนคลับแฟนๆก็เป็นห่วงลุ้นกันนั่นนี่นู่น สำหรับผมนะ บ้านเมืองมีขื่อมีแปรก็คือทำตามขื่อตามแปรทำกฎบ้านกฎหมายกฎเมืองเลยเราไม่ซีเรียสเพราะว่า สู้อะไรก็ได้แต่อย่าไปสู้กับความจริงแค่นั้นก็ยังพูดอยู่เสมอว่าเราไม่สู้กับความจริง เราต้องสู้กับความจริงถ้าเราสู้ความจริงได้ก็คือจบ ถ้าเราสู้ความจริงได้เราก็ bye bye เซโลงังเข้าป่าเข้าดง นะแต่ว่ามือนี่กับเป็นทนายเพื่อกับถามผมมาละว่า สีปานี้ปานอมบอหรือสีแบบว่า อนานีบอผมก็ว่าไม่
หมายถึงว่าวันนี้มีทนายฝั่งบอสไปด้วย
อันนั้นทั้งสองฝั่ง
อ่า เดี๋ยวนะ
ทนายฝั่งว่าไป3 คนวันนี้
อ่าก็คือทนายทั้งสองฝั่งแล้วก็คู่กรณีอีกฝั่งโน้นเขาเอิญมาโจทย์หรือจำเลยบ่แน่ใจว่าใครเป็นโจทย์ใครเป็นจำเลย
ใช่ นั่นแหละ เอาสองฝั่งก็ได้ถ้าแบบไม่เอ่ยใคร
อ่ะแต่เขายังไม่ได้ให้บอสไปวันนี้
ตามจริงก็ไปได้
อ่า
แต่ว่าให้ทนายไปก่อนเพราะว่าวันนี้ไม่ว่างจริงๆ
อ๋อ
แต่ว่าพรุ่งนี้จำเป็นต้องไป
แสดงว่าทนายเป็นตัวแทนในการเจรจาวันนี้ก่อน
แมน ก่อนที่จะขึ้นบัลลังก์เขาจะให้ไปเจรจาก่อนว่า
เออ
เอาอีบอหรือว่าสิเปลี่ยนใจบอ
แล้วถาม <laughs> ก็เลยจะถามว่าเราทนายส่งข่าวว่าอีหยังแน่
ทนายเพิ่นก็ว่าเพิ่นถามว่า อันเพื่อนถามว่า ในกรณีเพื่อว่านะเพื่อเจรจาว่า
เออ
เปลี่ยนเป็นโอนไปเป็นซื้อลูกดีบอ ยังสินะ ก็เรียกว่า
เอาเท่าที่พูดได้ด้วยเนาะ
ใช่มันพูดไม่เยอะแต่มันยังไม่จบเราก็เลยว่าเราเอาตามขั้นตอนของกฎหมายเลยเราไม่รู้อะไรซิกแซกอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเฮาบ่มีซิกแซกอยู่แล้วเฮาเอาตามกฎหมายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็
มันยังไม่จบมันยังไม่จบ
เอาตามข้อตกลง ที่ชัดเจนว่า ขายก็คือขาย บลำดีลำไล่เงื่อนกับเก็บไว้ให้ลูก จะได้กับเป็นเจตนาร่วมเฮากับให้ลูกคือเก่า
หรืออันนี้คิดเองถ้าเกิดลูกอายุแบบบรรลุนิติภาวะ20แล้วจะโอนกันยังท่านถูกต้องป่ะครับ
ใช่
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ลูกเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ไงนึกออกไหม
อ่า
ลูกเราเรียนอยู่ที่เมืองนอก ต่างจังหวัด
อ่า
เรียน
ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นไหมจะใช้ตรงนี้ทำอะไร
ใช่ ถ้าลูกเรายังอยู่มันก็ไม่มันอีกเรื่องหนึ่งไหมที่ต้องกินต้องอยู่ทัวร์แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้อยู่แน่นอนแล้วโรงเรียนก็อยู่นานาชาติกรุงเทพบ้านกรุงเทพ
พอกับอยู่ขอนแก่น
แมน ขายคือขายบ่นี้ปะน้อมบ่ปะหยัง บ่แอนน้ำจิ้มไก่แต่ไม่ปะนอมไม่เอา มันไม่กินไก่ย่างไม่ปะน้อมบ่เอามันต้องมาจิ้มซอส
เพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าบ้านแล้วก็ <laughs> เขาทั้งขอนแก่นและกรุงเทพรออยู่
รออยู่จริงๆแล้ว สามเพื่อนกับสีต้องบอกอยู่แล้วว่า เมตตาให้ลูกซะเอาแบ่งให้ลูกโอนไปลูกซะมันแล้วมันจังแบบว่าบ่มีปัญหากันเพื่อนจิตเมตตาเฮาทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้หมายถึงว่าตอนเหมือนไปคุยเรื่องอะไรต่างๆเพื่อนจะปนี่มานั่งเพื่อนจะแบบว่าทำเบาขนาดเขาเป็นเบาศาลท่านใจดีอยู่แล้วแต่สำหรับผู้ใหญ่ฟินแลนด์มาถึงขนาดนี้แล้วหมดค่าทนายเป็นล้านแล้ว ค่าทนายมันเป็นล้านแล้วสิมาถิ่มจะซื้อบ่ได้จ่ายไปแล้วพร้อม นะ แม่นจงไว้กับบัตรไม่ประโยชน์มันบ่จบบ่สิ้นไม่จบไม่สิ้นจริงๆถ้าจบตรงนี้ได้คือจบเลยถ้าจบเคสนี้แล้วคือ
ก็
จบกันทีนะแม่
ในความรู้สึกบอกก็คือขายก็คือเริ่มต้นใหม่
ใช่
ก็คือเจ้าของใหม่ไปเลยจบจบ
ได้ ถูก
จะเป็นใครก็แล้วแต่
เขามาแล้วเขารอโอนเงินให้เรา25 ล้านเนี่ยเขาโทรมา3 รอบแล้ว เขาโทรมาจนเหนื่อยฉันก็เฮ้ย25 ล้านกูเมื่อไหร่จะเข้าธนาคารวะกูจะเลี้ยงซาบูแสบๆดิโตเกียวมิวสิกนี่ กูจะเลี้ยงหมูกระทะชาบูจัก8 มื้อ8 คืนนี่ ผู้ที่ซื้อเนี่ยเมียฝรั่งโทรมาละ3 เทือพยานมกับลำบากใจ หวานบ้านแหลมพันทัว
ก็ set zero เนาะให้มันเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์จะได้เคลียร์ต้อง
ใช่ ใช่ตอนนี้คือมัน
นับหนึ่งใหม่
ถ้าจะมาบอกว่าอันนี้นู่นมันไม่ได้หรอกเพราะมันยังไม่จบอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ท่านนะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกว่าเงินทองกับเก็บไปลูกคือเก่าก็ต้องส่งเสียลูกคือเก่า อันนี้บ่ได้เว่าถึงอันบ่ได้ก้าวล่วงถึงศาลอย่างเดียวเพียงแต่ว่านี่เขาบอกมุมเฮาซื้อว่าเฮาลูกศิษย์จังสี่เด้อเพราะเขาพันได้ไปฮอด แต่ทนายเพิ่นก็ถามว่าล่ะเพิ่นถามเพื่อไว้ว่าในกรณี1 2 3 4ดึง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 ตึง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 อะไรเงี้ย นั่นล่ะ อันนี้อัปเดตได้ฟังบ่ได้ว่ามาบอกให้มันเสียรูปคดีได้ไม่มีทางเสียรูปคดีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราก็คือเราเข้าไปเป็นซิกแซกไปโกงคน
บอกแบบนี้มาแต่ใดแต่ไรแล้ว
แล้วเราก็บอกจังสี่ล่ะแม่นบอได้บอกทางนั้นก็บอกจังสี่บ่ต้องไปย่านอุ้ยไปพูดมันจะเสียซิกแซกเสียอันรูปคดีบ่ซิกแซกเพราะเขาบ่ตัว อันซุ่มตัวนั่นนะมันซุ่มบอกสิบเถื่อกับบ่คือเก่าจักเทียนนั่นนะคือซุ่มตัว ใครบ่อยากฟังกับบ๊ายบายฮ่า ฮ่าฮ่าว่าจะของสนใจจะขายของอาจารย์ <laughs> มือนี่มีขายของความไม่เอาแต่ว่า คอยเอาของขายมาแบบราคาดีล่ะแต่ว่ารอแป๊บนึง นั่นแหละ อย่าใจอ่อนอย่าใจอ่อน ทำไมต้องใจอ่อนนะ แม่ผมอยู่ฟินแลนด์ก็บอกแค่นั้นเลย ลูกผมไพ่สมองหักลูกเจ้าของ แต่ว่าเมียฝรั่งกับป้าป้าฝรั่งเนี่ยเพิ่นถ่าโอน25 ล้านธนาคารข่อยแล้วสดๆเลยนี่บอมแบงงวดพร้อม เพิ่นว่าแม่อยากเข้าไปอยู่แล้วแม่อยากไปว่ายน้ำแล้วเศร้าหนาก็มี
อุ้ย ฝรั่งเลยมักนอนแบบ
แมน
บรรยากาศด้วยซาวน่าซาร่า
ข้างหลังมันเป็นหินเป็นอะไรเป็นสวนเป็นอะไรจบหมดแล้วฝรั่งสูบยาท้วนๆเล่นสระว่ายน้ำข้างหลังเขาพร้อมแล้วเขาอยากมาเกษียณอยู่นี่ เขาอยากมาเกษียณอยู่ เสื้อสวยเสื้อใหม่เป็นพันซัก
เห็นไหมล่ะ
เขาอยากเกษียณอายุราชการมาอยู่เมืองไทยเขาพร้อมจ่ายเงินสดเขาโทรมาสามบักลานุ่มเขาติดนุ่มแม่ใช่ได้เขาไปอยู่ย่ามไหนนี่ลูก ผัวอันป้าป้าแม่กับพ่อใหญ่เราอยากไปอยู่แล้วว่าสั้น ข่อยก็จะในเงินข่อยอยากได้อยู่แต่มันกับบ้านแหลกเอาตามกระบวนการความยุติธรรมนะจะดีจะชั่วจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ทำตัวนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ข้อกฎหมายด้วยนะอะไรอย่างนี้อัปเดตอัพยังตัวพี่น้องมันเสื่อมอะไรมันบ่ก็ต้องเสื่อม
อัปเดต จากสื่อหลักจะได้ <laughs> ไม่ต้องไปหาสื่อรองสื่ออะไรมาก
ใช่ สื่อร่องปลอมไปหมดจะเป็นอีหยังแนมจะแตก
เอาอีกบ่
บออันสื่อร่องกับเป็นสื่ออะไรยังไงแบบโอ้ยอีมารุ่มซุ่มห้วยอยู่
สื่อรองคือผ่านการ
แล้วก็อันนี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเกิดเหตุการณ์ดราม่าเมื่อเช้านี้นะครับผมเป็นการ
ตีความเอง
create สร้างสรรค์โปสเตอร์อันนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราก็น้อมรับขออภัยที่ไม่รู้ข้อแบบว่าเขาเรียกอะไรข้อทำได้ไม่ได้เนาะแต่ว่า เราก็แค่ล้ำอาจจะสร้างสรรค์งานล้ำไปหน่อยล้ำเกินจริงไปหน่อยเราก็ต้องขออภัยแฟนๆด้วยแต่จริงๆแล้วเราผิดเราแก้ไขเราน้อมรับไม่บืนต่อไม่ด่าคืนไม่ต่อสู้เราก็ผิดจริง
ผิดจริง
ผิดจริงผิดจริงแต่ว่าเราก็ action ภายใน1 ชั่วโมงทีมงานเขาก็ลบกันปุ๊บปั๊บกันใน1 ชั่วโมง หมายความว่ายังไงคือทีมงานเรามีหัวสมองเนาะมันเวลามันทำอะไรมันก็เป็นกระแสนิดนึง สังเกตไหมว่าคนที่ทำโปสเตอร์ออกมาปุ๊บแล้วมีกระแสมันแปลว่าค่ายนั่นคือค่ายนิยมชมชอบ อันประตูมันประแจเป็นมาเสียมันเขาแต่ว่าบางคนน่ะทำโปสเตอร์มาแทบเหนื่อยไม่มีคนออกมา ให้แบบว่าการสนใจมันแปลว่าอะไรล่ะ ทีเนี้ย มันก็มีคนแบบได้เวลาแบบอุ้ยสมน้ำหน้ามึงนะมึงอันนั้นนี่ ไม่เสียใจเลยเพราะว่า ไม่ใช่เรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติเพราะว่าอะไรค่ายอะไรมันสร้างสรรค์งานล้ำเมื่อเช้าโปสเตอร์ เมื่อวานนี้แบบทีมกราฟิกเราก็เสนอมาว่า บอสไม่แสงว่าบอสค่าเขาเสนอมาอย่างนี้ก็ลองทำดูไอเราก็ไม่รู้ข้อกฎหมายเราก็คิดว่าเราก็เอาตานั่นตานี่ออกหมดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เราก็รู้พอเรารู้ใน1 ชั่วโมงไม่ถึง1 ชั่วโมงเราก็ต้องรีบเปลี่ยนออกนะอันนี้เรายอมรับอันนี้เราต้องขออภัยแทนแม้กระทั่งผมเองแล้วก็ทางทีมงานทุกท่านด้วยไม่ว่าส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องรับไว้แต่เพียงผู้เดียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เราก็เลยมานั่งคิดโอ้อย่างน้อยกูก็มีเรตติ้งนี่หว่าโปสเตอร์กูมันถึงแม้จะมีโดน FC แบบว่าลบเถอะลูกตำหนิติเตียนแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะว่า อันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องเหยียบมึงลงดินเหยียบเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรก่อนเขามีเรตติ้งค่ะแค่โปสเตอร์เขาออกข่าวงานเขาเข้าเป็นสิบสิบงานค่ะเดือนวันนี้ไม่ว่าล่ะ เขาไม่ได้ว่าสิเศร้าจากงานย้อนโปสเตอร์อันเทสโปสเตอร์แล้วมันด่ามาดิคุณภาพ กระแสความนิยม ตรงนี้ ผิดพลาดแก้ไขอย่าจังไรต่อแค่นั้นจบถ้าไม่จังไรต่อคือจบนะเพราะ
แต่ก็ขอบคุณคนที่เป็นห่วงและคนที่เตือนมาน้อมรับ
ต้องขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไรนะต้อง
เป็นหูเป็นตาให้ดีขอบคุณ
ดูเป็นตา FC แล้วก็ต้องขอบคุณที่เกิดเหตุการณ์นี้นะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ระวังบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ทำโปสเตอร์แบบภาพลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ที่มันแบบ อันนี้คืออาจจะไม่ถึงข้อกฎหมายอะไรเพราะเราลบไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ก็จะเป็นการปรับเงินกันสิญา
ละเอียดขึ้นจะรอบคอบขึ้น
ไพ่ละบาทเนี่ยไพ่ละจ่ายเงินละบาทเนี่ยพยาบาลฟินแลนด์พี่น้องหนาหนาวเราเด้หนาหนาวเร็วจากผ้าห่มผืนละ700-800แบรนด์อันนี้แบรนด์ชื่อดัง
เข้าช่วงยัง
เข้าช่วง
เข้าช่วง
เฮ้ เฮ้เฮ้ไม่พูดแซมไปด้วยพูดอันนี้ไปด้วยแต่ว่าก่อนจะเข้าไปขายของผ้าห่มแบรนด์เนมแบรนด์700-800แต่ว่าขอตีราคาแบบ ฉ่ำๆผ้าห่มแบรนด์นี้บอกเลยถ้าเกิดใครเคยใช้โคตรนิ่ม ห่มบนรถห่มบนเตียงห่มกับผัวห่มกับเมียก่อนเข้าผ้าห่มแป๊บหนึ่ง ต้องขออภัยแฟนๆนะครับผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เรื่องของกราฟิกโฆษณาโปสเตอร์โปรโมทงานที่มันล่อแหลมหรืออาจจะไปเขาเรียกว่าอะไร ลอกเขาเรียกว่าอะไรนะลอกเลียนแบบหรืออะไรนะครับวิชาชีพไม่ใช่
บินเนาะ
อะไรนะเลียนแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ หมิ่นประมาทก็คงไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ตั้งใจไปทำอะไรอย่างนั้นจุดประสงค์เราไม่
เรียนแบบวิชาชีพเรียนแบบการแต่งกายของอาชีพเหรอ
ล้อเลียน
แต่เหมือนครูแล้วแต่งครูล่ะ
ล้อเลียนอาชีพ
ในกรณีที่แบบว่าเป็นวันครู
แต่อันนี้อาจจะ
สูงกว่านั้นอีกมันเป็นเรื่องของข้อ
ความถูกต้องความอะไรใดๆอาจจะแตะตรงนั้นได้
ก็เข้าใจแหละ เรา มันก็ความรู้ไม่ถึงอาจจะคาดไม่ถึงเพราะว่ามันอ้วนเข็มขัดคาดไม่ถึง มันเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะมองหลายๆมุมว่าแบบเหมือนวันครูอะ เหมือนเล่นละครเหมือนละครเวที
พระอ่ะ
เล่นละครเวทีทำไมถึงไม่โดนแต่ว่าข้อกฎหมายอาจจะไม่ถึงตรงนั้นแต่อันนี้เขามีข้อกฎหมายชัดเจนว่าชุดครุยเนี่ยเขาห้ามใส่เล่นไม่ได้
ใช่
อันนี้ก็ต้อง
นั่นแหละ
น้อมรับวิชาชีพที่เรา ได้พลาดไปแล้วนะครับผมต้องกราบขออภัยไหว้ย่อนะครับผมแต่ว่าใครที่แบบว่า กำลังจะสวมหน้าก็พักผ่อนนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องสมน้ำหน้าเอาเวลาสมน้ำหน้าไป ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมแล้วก็ฝ่ายอีกคนนึงมันมีคนนึงทีมไฟหมอลำชื่อดังคณะหนึ่งออกมาแคปแล้วก็โพสต์ที่แบบกำลังเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งพี่จุนแบบทำไมค่ายเพลง
อ่า
เรียกอย่างนี้ลบเร็วจังสินะ
เอาเสียเพได้ไหม
เป็นมือไฟค่ายหนึ่งฉันก็เลยบอกว่าเธอก็เป็นลูกน้องเขาเหมือนกันนะแล้วหัวหน้าเธอก็เป็นเพื่อนฉัน ถ้าเธอ พิจารณาเรื่องของการอยู่ร่วมกันในการทำงาน คิดดีๆแค่นั้นแหละคิดดีๆ มือไฟวงหมอลำชื่อดังคณะหนึ่ง แล้ววงหมอลำคณะนั้นน่ะเป็นพ่อฉันเองถ้าฉันกิ้งสายเดียวเธอตกงานฉันบอกเลยแต่ฉันไม่ทำ
ว้าย
ฉันไม่ใช่คนเลว
อย่า
เอาเบอร์มา ฉันไม่ทำเธอเป็นลูกน้องของพ่อฉันแล้วเธอมาด่าฉันนี่มันตลก ตกงานมากกับสิยากกูอีกละ
เอ้า ศูนย์เป็นจนบอก
จากหล่ะเขาเป็นคนเลว
ถ้าศูนย์เนาะฮะขนาดศูนย์
ทำดีกับเธอจากหล่ะหรือว่าทำทาโทษ
ดาราศูนย์อีกแล้ว
เอามันออกในบักไหนมันปากมา อย่าเก็บอย่าหามือไม่ให้ดอก
คนดีนี่แหละ คนดีนี่แหละแต่คนดีศูนย์ไง
<laughs> ดาลัส อันนี้แบรนด์อะไรครับชื่อแบรนด์อะไรวันนี้ ผ้าห่มผืนสุดฮิตยอดฮิตดังที่สุดใน TikTok